ไม่มีเวลาที่จะไปเอาข้อมูลตรงนั้นนะมาทำเป็นกราฟเป็น dashboard ในทุกๆ ครั้งได้ เพราะครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาระดับหลายชั่วโมงหรือทั้งวันเลยก็ได้นะครับ ในการ gen ข้อมูลออกมา ก็ผมก็จะมีการเขียนวิเคราะห์ว่า รุ่นรถยนต์ในแต่ละแบรนด์เนี่ยนะครับอ่า ranking เป็นยังไงบ้างนะครับ เทียบกันเนาะเพื่อมาดูไส้ใน
มาดู
นะครับ ความแข็งแรงระดับจังหวัดได้นะครับว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยนะครับ จุดอ่อนจุดแข็งเป็นอย่างไร อย่างอย่างเชียงใหม่เนี่ยนะครับ บี วาย ดี เนี่ยต้องบอกว่าปีนี้เทียบปีที่แล้ว ห้า เดือนแรกเนี่ยนะครับค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าแบรนด์ไฟฟ้ายี่ห้ออื่นละกันเนาะ เอ็ม จี เนี่ยเห็นไหมครับ ก็อันนี้เติบโตขึ้นมา
อ่า
โอเค เจอแล้วเนาะอันนี้ผมให้ดูแบรนด์ที่เป็น Other นะครับเนาะจะเห็นว่าเออโอ้โห มีแบรนด์ไฟฟ้า